สวัสดีครับผม
Chegou a hora,
นายวรชิตพบกับช่อง
solta o som.
Dokty ชิกาดูด วันนี้เราจะมาสุ่มกล่องที่ชื่อว่าจอมพลพาซ่าไม่ใช่จอมพลซานต้าแห่ถูกแล้วมันจะแห่ทำไมไม่ใช่เราจะมาสุ่มจำนวน20กล่องกันฮะ เราหวังว่าจะได้หนวดขาวหรือไม่ อ่ะคงสงสัยที่นะว่าผมมีแค่480เพชรผมจะไปสุ่ม20กล่องยังไงใช่ครับ ผมยังงงเลย เปล่าผมมีไอ้อันนี้อยู่ ตั๋ว ลดราคา10เพชร ไปไม่พูดทำเพลง10กล่องแรก มันเอาออกไงวะ ยัง จะเล่นกับหนูไหมกล่องสนุกเอ้ยกระเป๋าตลก ถือว่าสวยแต่ยังไม่ได้ แล้วก็อีก20กล่อง กดไป240บาทเหลือ1เพชรแล้วนะ อะไรปานนี้ ต้องได้ละหนวดขาว กล่องสุ่ม <laughs> ก่อนอื่นเราต้องมีเทคนิคในการเปิด เรากดไปที่กล่องเพชร แล้วกดไปที่ตรงนี้ เพื่อให้ GM รู้ว่าเราเพิ่งเติมเพชรมาหรือเปล่าหรือก็ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ แต่เอาเป็นว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปเปิดกันเลยดีกว่าเริ่มต้นด้วย1กล่อง7วันเหมือนเดิม อีก เปิด10กล่องไปเลย โอ้โหได้ล่มมา1ที หนวดขาว ได้แอร์บอร์ดมากับล่ม9กล่อง เราไปเปิดกันดูว่าจะได้หนวดขาวหรือไม่ ฮึบ3วัน โอ้โห กางเกง7วันเจ็บช้ำน้ำใจ กระแทกตากระแทกใจ สุดยอด <coughs> บอกแล้วครับบอกแล้วครับน้องๆพี่ได้หนวดขาวแล้วโอ้ยังหล่อเลยโอ้ย4กล่องสุดท้ายชุดหมีป่ะ ชุดหมีต้องได้ หมีสีทอง4กล่องเปิดยังไงกะ โอ้ อย่างน้อยพี่ก็ได้หนวดขาวมาแล้วครับน้องๆนี่ครับโอ้โห หล่อเทพเฟี้ยวฟ้าว ยังไงพี่ก็หล่อครับนี่ครับ ชุดมายาลาบพี่ยังไม่ต้องใส่ครับ ยังหล่ออ่ะหมวกฟาง นี่ หล่อจัดประลัดบอก
Chegou a hora, solta o som.
เห็นไหม ไม่เกลือ เฮ้ยมันได้ง่ายจังวะ เมื่อก่อนสุ่มไปหลายเพชรจัด โอ้โห ดีงามพระราม8เห็นไหมสูตรนี้ใช้ได้จริง กดไปที่เพชร แล้วกดที่ตรงนี้ ตั๋วรายสัปดาห์ แล้วเราไปสุ่ม เฮ้ยมันได้จริงว่ะ โอ้โห บอกแล้วสูตรนี้เหลือ1เพชร เอาเป็นว่าเราสุ่มมาแล้ว
Chegou a hora,
ก็ข
solta o som.
อบคุณทุกท่าน กราบทุกเม้นทุก subscribe อย่าลืมกด like กด subscribe ผมด้วย ขอบคุณมากครับท่านกดนะคะ
Chegou a hora,
ขอให้ท่านรวย เฮงๆ
solta o som.
ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับผม